โอเค ไป เดี๋ยวเราไป <laughs> ลุยโปเกมอนกันต่อนะ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวหลงทางอีกแล้ว มันให้ไปซ้ายพี่เอ็มไปขวา มันให้ไปขวาพี่เข้มไปซ้ายตลอดเลย <laughs> ไม่ได้นะแบบเนี้ย แย่เลย นี่ในที่สุดพี่เข้มก็ได้เล่นโปเกมอนได้เล่นเมกาเนียมสมใจอยาก เฮ้ยมันขึ้นไปยังไงอะเนี่ยมัน มันบอกว่าเราต้องขึ้นไปข้างบนนี้ แต่ว่าเราจะขึ้นได้ไหมบนตึกเนี้ย อ๋อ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  โอ้ยตาย หัวจะปวด คือเกมนี้ไม่ได้แบบ เฮ้ยเมกาเนียมอย่าขวางทางนะพี่เข้มจะเป็นลม เกมนี้ไม่ได้สร้างมาง่ายๆเลยโดยเฉพาะไอ้จังหวะที่เราต้องปีนตึกอ่ะเรามาเจอของดี อ่ะ มันต้องไปฝั่งนู้นเหรอ คือปีนอันนี้เราจะขึ้นได้ไหมเนี่ย อ่ะเดี๋ยวลองดูลองดูไป อืม ฮึบ โอเคไป ขึ้นได้ไหมอ่ะไม่เห็น ไม่เห็นมันจะขึ้น <laughs> เดี๋ยวก่อน อ๋อตรงนี้มีบันไดผมเกือบลงไปละ เกือบไปละเกือบไปหาทางไม่เป็นไม่เจอละนะ อ้าวเมกาเนียม <laughs> เมกาเนียมกระโดดลงไปทำไมเนี่ย นี่ไงทางขึ้นตึกใช่ไหม นี่ อ่ะขึ้นไปเลยออกตก เดี๋ยว ตรงนี้ก็ขึ้นไม่ได้อะดิ โอ้ตายละ ให้ตายเถอะนี่มันก็เริ่มเย็นแล้วนะเย็นแล้วเวลาในเกมเนี่ย มันไม่มีบันไดขึ้นเลยเหรอ นี่บอกว่า sun is getting down พระอาทิตย์เริ่มคล้อย เฮ้ย เออเว้ยแล้วมันขึ้นยังไงอะเนี่ย ตึกนี้ก็ดูไม่ได้ใกล้กับตึกอื่นเลยอะอ๋อเราต้องขึ้นฝั่งนี้ อ่ะถ้าขึ้นฝั่งนี้เนี่ยต้องแถวๆ sector สามต้องไปแถวๆนี้ใช่ไหม ที่นี่คือบูสตรีทสินะ มันก็ไม่เห็นมันจะขึ้นได้เลยล่ะ เดี๋ยวเรามาหาวิธีขึ้นจากตึกนี้กันนะเพื่อนๆนะ โอ้ย เอ้ยมันต้องเข้าจากด้านในเหรอไม่น่าใช่ คือมันไม่ได้แบบอะไรเลยเนี่ย มันแบบ มันหาทางไปยากเนี่ย หรือว่ามันต้องเข้าจากข้างในจริงๆ แต่พี่เอ็มจะบอกเลยว่าไอ้การหาทางหาอะไรเนี่ยมันไม่ได้เป็นอะไรที่แบบ น่าสนุกน่าพิสมัยอะไรเลย จริงๆ จริงๆอันนี้อันนี้พูดตรงๆ เอ้า ยิ่งหายิ่งห่างยิ่งห่างยิ่งไกลไกลออกไปเรื่อยๆ แล้วตอนนี้เราก็กลับมาโผล่ที่เดิม หรือว่าจะเป็นตึกนี้ตึกข้างๆเนี่ย มันต้องมีทางปีนขึ้นดิใช่ไหม อันนี้ขึ้นได้ไหม อ่ะเดี๋ยวลองปีนดูนะ คือพี่เข้มพูดตรงๆว่าแบบถ้าเพื่อนรู้สึกเบื่อหรือว่าไม่สนุกอ่ะพี่เข้มก็ พี่เข้มก็ไม่ได้สนุก อุ๊ยนี่มัน อ่าฮะ เฮ้ยอีบุย มาเลยมาอยู่กับพี่เข้ม เออไปไปซะเถอะ นี่ทางไปคือทางนู้น เพื่อนๆเห็นไหม นี่ไงทางไป ใช่ไหม เพื่อนๆเพื่อนๆว่ามันไปได้ไหม เออพี่คิดว่ามันมันน่าจะมีทางว่ะ น่าจะใช่เนี่ย ใช่ป่าวะ ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน ตึกมันอยู่ข้างหลังเราอ่ะ ตึกเนี้ย น่าจะได้นะเพื่อนๆนะ น่าจะได้นะ ต้องโดดไปใช่ไหม เฮ้ย เออ นี่เป็นไง เฮ้ย อย่ามาขวางทางพี่เข้ม ตอนนี้กำลังโมโห นี่ มันน่าโมโห อุ๊ย กลางคืนกำลังมา กลางคืนมาแล้ว นี่ไงแถวๆนี้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะเฮ้ย เฮ้ย ตก พี่เข้มตก เมื่อกี้ขึ้นทางไหนเนี่ย ทางนี้หรือเปล่า โอ้จะบ้าตาย แล้วทางนี้ขึ้นได้ไหมอะ ไอ้ทางนี้มันทางที่เราปีนแล้วมันไม่ได้ไม่ใช่เหรอ เออ เดี๋ยวนะ เรา เรามาจากตึกนี้ใช่ไหม เอาใหม่เรามาได้แล้วมันต้องมา มันต้องมาได้ใหม่ ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าพี่เข้มสตรีมเกมไม่สนุก พี่เข้มก็รู้สึกไม่สนุกเหมือนกันกับการต้องมาปีนขึ้นปีนลงแล้วก็ หาซอกหามุมแล้วก็หลงทางอะไรแบบเนี้ย ฮะ อะไรโปเกมอน ทำร้ายเราเหรอ มันทำร้ายไหม เฮ้ย โจมตีพี่เข้มนี่ เออ กวน เอาเอา เมื่อกี้กดผิดปุ่มเดียวเองอ่ะจะไปกดแบบอันเนี้ยดันแบบม้วนตัวลงไปผิดท่า ร่วงลงมาที่ตึกเลยนะไม่ได้นะแบบนี้ เสียเวลาเลยอุตส่าห์จัดการนกไปตัวหนึ่ง แต่ตอนนี้คงไม่มีนกแล้วนกนอนหมดละ นี่ไงตึก ตึกฟากนู้นเอานกยังไม่นอนเหรอ เมื่อกี้จะเปิดแมปดู เอ๊ะพี่เข้มว่ามันไม่ได้อยู่บนตึกนะเนี่ย มันเหมือนมัน <laughs> เหมือนมันอยู่ล่างตึกนะ จริงๆเราต้องเข้าทางเข้าตรงนี้หรือเปล่า โอ้ยตายเถอะแล้วก็อุตส่าห์ปีน อ่ะแต่ไม่เป็นไรไป เอ้า ติด โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองเข้าไปข้างล่างก่อน เอามีบันไดทำไมไม่มีประตู ใช่ไหมมันต้องมีมันต้องมีทางเข้าใช่ไหมเพื่อนๆ อืม โอเคเพื่อนๆไม่มี มันมันสร้างบันไดมาทำไมเนี่ยแล้วมีประตูแบนๆแต่มันไม่มีทางเข้าเนี่ย โอ้ ไปกลับไปปีนจากตึกเดิม นะ มันมีที่เนี่ยที่เนี่ยก็ไม่มีอะดูดิ อะไรวะ เอ๊ะแล้วเมื่อกี้เราปีนจากตรงไหนเนี่ย เออนี่ไงนี่ไง โอเคหลายรอบแล้ววันเนี้ย นี่ ทางนี้ใช่ไหม ฟากนู้นใช่ไหม ไป อืม อ่านกใช่ไหมนกยังไม่นอนใช่ไหม ไปเลยราตรีสวัสดิ์ เอ๊ะอันนี้เราเก็บไปแล้วไม่ใช่เหรอ ไอ้ม่วงๆเนี่ย ไม่ใช่เหรอ หรือว่าเราหรือว่าเราเก็บแต่ว่าเก็บไม่ได้มันตกเราตกก่อนอย่างนี้ป่ะ ใช่ไหม เออ นี่ไงเจอแล้ว เจอแล้ว เจอแล้ว หอยเนี่ย หอยหลายมือเนี่ย ฉันว่านี่แหละคือบาบาลาเคิล นี่ไงแสงเนี่ยนะมันมาสิ้นสุดที่ตรงถ้ำนี้ตรงถ้ำเหรอ ถ้ำเหรอ แถวนี้มีถ้ำเหรอ ปีนแทบตายต้องเข้าถ้ำเหรอ โอเค นี่คือ Mega Evolution ที่เราตามหามา พร้อมไหม พร้อม พร้อมมานานแล้ว ปีนอยู่สิบกว่านาที ใครให้มากกว่านี้บอกมา เฮ้ย อะไรเนี่ย น่ากลัวมาก เออ นี่เราเน้นแพ้พืชนะได้ข่าว กาเอเวลูชั่น เฮ้ย ตาย โอ้ มึงไม่สู้โปเกมอนแล้วมึงมาต่อยกูทำไมเนี่ย เออ แย่มากเลยอ่ะ พวกแบบ พวก <laughs> มันไม่ตีกับโปเกมอนมันมาตีเราอ่ะ นี่เป็นไงโดนเมล็ดพืช เมล็ดพืชกาฝากเข้าไป เฮ้ยระวัง ระวัง โอ้ยเราเมกาเอวลูชั่นได้แล้วนี่ เฮ้ยมันมาแล้ว มันทำแบบนี้คืออะไรเนี่ยมันจะต่อยเราเหรอ เฮ้ยมันมาแล้ว เฮ้ย เอ้า อยู่ดีๆก็หันมาต่อยกูเลย พี่เข้มรู้สึกว่าการสู้กับเมกาเป็นอะไรที่พี่เข้มไม่ค่อยถนัดเพราะว่า มันเหมือนมันเหมือนมันจะสนุกนะแต่ว่า มันไม่ชินอะปกติโปเกมอนมันจะสู้กันเองใช่ไหม เออและอันนี้คือมันมาแบบอยู่ดีๆหันมาตีเราอย่างเงี้ยพี่เข้มก็คืองงๆอะ เพราะโปเกมอนทุกภาคที่เล่นมา มัน มันจะไม่ได้แบบ เนี่ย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 เห็นไหม มันจะไม่ได้ ตีเราอ่ะมันจะตีโปเกมอนด้วยกันเองอ่ะ ยังไง ในเวลาแปลงร่าง แล้วเนี่ยเนี่ยมีตัวเด็กๆมามาลุมอะไรเนี่ย เฮ้ยเนี่ย เดี๋ยวมันจะปล่อยลำแสงใช่ไหม แล้วเราโดนตีด้วยอ่ะ นั่นไงนั่นไงมาอีกแล้ว เฮ้ยมันล้มมันล้ม มันล้มแล้วซ้ำโอ้ย เอ้า เราต้องจัดการตัวลูกมาด้วยหรือเปล่าเนี่ย คือตั้งแต่สู้เมกามาพี่เข้มว่าตัวนี้ยากสุด ตอนแรกๆพี่เข้มว่าตัวพืชอะยากนะแต่ตัวนี้พี่เข้มรู้สึกว่ามันตีแรงไปอะแล้วมันรัวด้วย โอ้ตีไม่โดนด้วยอะ โอ้มีตัวเด็กๆตัวเล็กๆมันมารุมเรา เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันหันมาตีพี่เข้มแล้ว แล้วมึงหันหน้าถูกทางด้วยนะ เอาอีกแล้ว โอ้ นี่อัดไปกับกู เฮ้ยมันลบ โอ้ เดี๋ยวมาทางนี้ เอ้ย จบแล้วว่ะ เออมันค่อนข้างยากสำหรับพี่เข้มนะ อ้าว นี่มาแอบมองอีกแล้วก็มีแต่แมวมองอันนี้หมามอง ชอบแอบดูว่าเราอะ ถ้าหากว่า Mega Power น่ะมัน เริ่มที่จะ overflow เมืองแห่งนี้มันทะล้นทะลักนะ อย่าได้กลัวโปเกมอนในเมืองลูมอยส์นี่เลยนะ ถ้ามันเกิดขึ้นผมก็รับมือกับมันได้นะ รับมือกับมันได้ แต่พี่เข้มต้องไปฝึกออก action ให้เร็วกว่านี้ เออขอบใจมากที่ฮิวให้นะไม่งั้นจะไม่รอด โดยเฉพาะไอ้โปเกมอนตัวเมื่อกี้ คือถ้าโปเกมอนพี่เข้มอะสู้กับมันนะพี่เข้มไม่กลัวเลย นะเมกาเนียมพี่เข้มมั่นใจว่าเมกาเนียมพี่เข้มมาดุ แต่ว่า มันวิ่งมาตีพี่เข้มเนี่ยอันเนี้ยรับไม่ได้ เออพี่เข้มคาใจว่ะเดี๋ยวขอดูดิว่ามันลงมาตรงไหนได้บ้างเนี่ย มันต้องมาผ่านท่อระบายน้ำเหรอแล้วข้างในนี้มันมีอะไรพิเศษอ่ะ มันมีทางขึ้นไปบนหลังคาใช่ไหม ไอ้ท่อระบายน้ำเมื่อกี้นี่คือมายังไงเถอะ พี่เข้มอยากรู้เดี๋ยวขอขอปีนไปดูก่อน เฮ้ย อะไรเล่า โค้ดนี่ก็ดุอันเนี้ยโปเกมอนนี่อยู่ดีๆก็เดินมาตีพี่เข้มจะบ้าป่ะ ไหนๆก็ขึ้นมาแล้วขอดูซิว่าไอ้ที่มันขึ้นยากเนี่ยมันมีอะไรเป็นรางวัลไหม ก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลย แล้วทางเมื่อกี้น่ะที่บอกว่าต้องมุดมาเนี่ย มันมุดมาทางไหนวะ แต่ทางนี้สัญลักษณ์แบบนี้แปลว่าพี่เข้มเคยมาแล้วนะ ตรงทางเข้าน้ำพุนั่นแน่เลยอ่ะ ใช่ไหม เอ๊ะ แย่มากเลยหลงทางแล้วเลยเนี่ยโดนผีกัด คืออันนี้มันคือทางมุดถ้ำใต้ดิน มาตรงนี้นี่ ให้ตายเถอะเราก็ไปปีนหลังคาตั้งนานแต่ก็เอาเหอะ โอเคนี่ตัวต่อไปมันบอกทางปีนขึ้นด้วยนะ ไปเดี๋ยวเราไปรักษาตัวที่โปเกมอนเซ็นเตอร์กัน พี่เข้มคงต้องแบ่ง part เพราะพี่เข้มรู้สึกว่าโปเกมอนมันมันดุมากมันดุเกินไป และ part นี้พี่เข้มรู้สึกว่ามันยาก เดี๋ยว part ต่อไปเราสู้กับธาตุสายฟ้า แต่ไม่รู้มันติดท่าอื่นมาบ้างหรือเปล่านะถ้ามันมีธาตุสายฟ้าอันเดียวนี้กระต่ายเรามีธาตุดิน กระต่ายเรารับมือกับมันได้ อยู่แล้ว บอกเลยว่าอยู่แล้ว นะ ทางขึ้นคือที่ไหนนี่ไงทางขึ้นคือลิฟต์เนี่ย เดี๋ยว part หน้าเรามาเจอกันนะเดี๋ยวพี่เข้มตามหาเดนริว นี่ไงตาม ตามจุดคือมันบอกบนหลังคานี่เอง นะถ้างั้น save ก่อน จริงๆอะอยากจะให้แบบ part เนี้ยมันมีสองตัวเลยนะคือระหว่างเดนริวกับ ไอตัวเมื่อกี้ตัวหอยเนี่ย แต่ว่า อืมไม่ได้ มันน่าหงุดหงิดเกินไป ทนไม่ไหวนะหยุดพักคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ก่อน แล้วเจอกัน part หน้าสวัสดีด้วยครับ